ครับ ตามมาดูนะครับจากเว็บนะครับ ตัวนี้เป็นชุดมอเตอร์ brushless นะครับ มอเตอร์ brushless พร้อม control นะครับ ใช้กับ volume ลูกบิดนะครับ ชุดนี้เป็น volume ลูกบิดนี่มอเตอร์นะครับ มอเตอร์จะอยู่ประมาณ แปดกิโลกว่านะครับ น้ำหนักเยอะ แล้วก็มีสาย สาม เส้นนะครับ เป็นเขียว เขียวเหลืองน้ำเงินนี่นะครับ เขียวเหลืองฟ้า มีสาย Hall sensor ด้วยนะครับ ตัวนี้ Hall sensor นะครับ ก็จะได้ไปตามสภาพนี้นะครับ มอเตอร์ มีพัดลมนะครับ พัดลมอยู่ท้ายมอเตอร์ แล้วก็มี Hall sensor อยู่ท้ายมอเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย วัตต์ กินไฟ เจ็ดสิบสอง โวลต์ สี่พันห้าร้อย รอบนะครับ หมุนได้กำลังนะครับ อยู่ที่ สองจุดสอง แรงม้านะครับ แรงบิดนะครับ แล้วก็หมุน ความเร็วรอบอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย รอบนะครับ ตัวนี้มากับตัว control controller นะครับ controller ตัวนี้นะครับ ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย วัตต์ เจ็ดสิบสอง โวลต์เหมือนกันนะครับ ใช้กับมอเตอร์ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็มีไฟ main หลักอยู่ สาม เส้นนะครับ เหลืองเขียวน้ำเงินนะครับ เหลืองเขียวน้ำเงิน น้ำเงินเขียวเหลืองนะครับ ตัวนี้เราก็จะต่อเข้ากับตัว ตัวนี้นะครับ ต่อต่อกันโดยผ่าน terminal นะครับ jack terminal หรือว่าเอ่อตัวสะพานไฟ terminal ตัวนี้นะครับ ต่อมาต่อแล้วก็ขันน็อตให้แน่นนะครับ แล้วก็ปิดฝาด้วยนะครับ แล้วพอปิดฝาเสร็จขันน็อตแน่นปิดฝาเสร็จเราก็มาดูที่ปลั๊ก Hall sensor นะครับ เราก็ปลั๊ก Hall sensor มาเสียบกันนะครับ ปลั๊ก Hall sensor เสียบ เสียบให้เข้า อย่าขืนนะครับ ถ้าขืนมันจะหลุดครับ เสียบเข้าเสร็จแล้วเราก็ไปดูที่สายคันเร่งนะครับ สายคันเร่งก็คือสายปลั๊กที่เป็นสามสายมีแดงดำเขียวนี้นะครับ เราก็เอาตัวแดงดำเขียวมาเข้ากับชมพูดำเทานะครับ มันจะต่อเรียงกันเนี่ย ชมพูก็คือบวก แดงก็บวก ดำก็ลบ ลบ แล้วก็เขียวกับเทาต่อกัน อันนี้เขียวเทา อันนี้มันก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับ ตัวสัญญาณในการป้อนไฟเข้าไปในกล่องนะครับ เวลาใช้งานเราก็เร่งเบา เร่งเบาตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็มาดูที่เบรก เบรก แล้วก็ถอยหลังเราก็ต่อใส่สวิตช์นะครับ เบรกก็ต่อไปใส่สวิตช์เบรก เวลาเราเหยียบเบรกก็ให้มันต่อกันนะครับ แล้วก็ถอยหลังเราก็ทำเป็นสวิตช์เปิดปิดตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับ เพื่อทำเป็นเกียร์เดินหน้าและถอยหลังนะครับ ทำให้มอเตอร์เดินหน้าถอยหลังนะครับ ส่วน สอง สาม สายนี้ สามสายนี้ไม่ได้ใช้นะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้เบรกเหมือนกันนะครับ เอาไปทำเบรกมือ เบรก เบรกมือหรือล็อกเบรกอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มาดูที่สายสีส้มนะครับ เราก็จะไปต่อกับสาย main ของไฟ นะครับ สาย main ไฟ สาย main ไฟตัวนี้ก็จะเป็นไฟมาจากแบตเตอรี่ลิเธียมแบตเตอรี่น้ำแบตเตอรี่แห้งนะครับ ที่มีกำลังไฟอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง โวลต์ นะครับ หนึ่งร้อย แอมป์ขึ้นไปนะครับ เราก็ต่อเข้ากับตัวนี้นะครับ โดยที่ผ่านเบรกเกอร์มาก่อน ผ่านเบรกเกอร์หรือผ่าน สวิตช์ overload มานะครับ เพื่อป้องกันมอเตอร์เสีย และก็ control เสียนะครับ ถ้าเราต่อผิด หรือ มีเหตุผิดพลาดนะครับ เขาก็จะตัดนะครับ ถ้าเราใช้เบรกเกอร์ที่มีคุณภาพ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสวิตช์กุญแจนะครับ สายสีส้มนี่เป็นสวิตช์กุญแจต่อกันนะครับ ก็จะทำให้เปิดเปิดไฟเข้ากล่องนะครับ ทำให้กล่องทำงานปล่อยไฟไปที่ control ปล่อยไฟไปที่ มอเตอร์นะครับ ทำให้มอเตอร์หมุน แล้วก็มีสัญญาณไฟป้อนกลับเข้ามาในกล่อง กล่องก็จะ ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ สิ่งสิ่งที่ท่านจะได้ไปในชุดนี้ก็คือ มี มอเตอร์ นะครับ เดี๋ยวเราให้ดู ชิ้นๆนะครับ มีมอเตอร์หนึ่งชิ้นครับ มอเตอร์หนึ่งตัว พร้อมสายแบบนี้ แล้วก็ controller หนึ่งตัวหนึ่งกล่องนะครับ พร้อมสาย แบบนี้เลยนะครับ controller แล้วก็มี ลูกบิดลูกเร่งนะครับ ตัวเร่งลูกบิด แล้วเราแถมตัว terminal connector ให้หนึ่งตัวนะครับ ในการต่อสาย นะครับ สำหรับมอเตอร์ใหญ่ตัวนี้นะครับ พร้อมน็อตครบ ก็เท่านี้นะครับที่ท่านจะได้ไปในชุดนี้